สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูงานเช้าวันที่3กันเลยนะ <coughs> เดี๋ยวต้องขอ วันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอดีผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ ก็ รถเครนมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะยกประกอบมานะที่สระแก้วนะ เจ้า คัสซีล็อกกี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเจ้า300นะเป็นเครื่อง 6HK นะเป็นเครื่อง 6HK ก็อากาศร้อนมากนะอากาศร้อนมาก เมื่อวานเกือบไม่รอดนะผม เมื่อวานเกือบไม่รอดก็ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเกือบหลับแต่กลับมาได้วันนี้ก็ตากแดดอีกแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะดันให้สุดๆแล้วกันลูกค้าที่รอก็รอนิดนึงนะรอนิดนึง นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยรถเครนมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะรถเครนมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว เตรียมตัวจะยกประกอบเข้านะ เตรียมตัวยกประกอบเข้าที่จังหวัดสระแก้วนะ บ้านท่าเกษมนะครับบ้านท่าเกษมตำบลท่าเกษมนะอำเภอเมืองนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเก่าเขานะฮะ เครื่องเก่าเกียร์เก่าเป็น195นะ เป็น 6HE 195 เกียร์เป็น ZF รถตรงรุ่นมาแบบนี้เลยนะ หัวเป็นล็อกกี้นี่นะหัวเดิม นี่นะหัวเดิมเป็นล็อกกี้นะครับ ก็ใส่ใหม่เป็นเจ้าหัว300นะมันจะเหมือน36แต่มันจะเตี้ยกว่า แล้วก็ ซุ้มบันไดตรงเนี้ย36มันจะย้อยลงมามากกว่ามันจะมีใหญ่กว่า อันนี้เป็น300ตัวช่วยผ่อนแรงยกหัวเก๋งก็เป็น torsion bar นะใช้คนยกเอา ไม่ได้ใช้เป็นมอเตอร์ยกนะ นี่ก็อุปกรณ์ ทุกอย่างก็ไล่ใส่ไปหมดแล้ว นะครับ นี่เลย
เอาเคนเอาเกียร์
นี่ก็เป็นเครื่องใหม่ที่จะใส่ไปนะ 6HK คอมมอนเร็วนะ ตัวนี้น่าจะเป็น26หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนใช้เป็นเกียร์ ZF มาใหม่ นี่เลย ZF นะ พอดีเคนมาพอดีเลย ก็รอยกเลยวันนี้ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ เอาเตรียมตัวยกเครื่องขึ้นแล้ว นี่นะ เจ้า300เครื่องโหยเคนะ คัสซีเป็นล็อกกี้ นะครับ นี่รอดูเลย เครื่องลงเรียบร้อย นี่300ประทับร่างแล้ว โหยเคเทอร์โบนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เป๊ะ นี่แล้วดู ก็จะมีช่องนี่ตรงมอเตอร์ไฟฟ้าก็เหมือนกันของมันนิดนึง ก็เจาะรูไว้เป๊ะๆหมดให้ข้างหน้าข้างหลังลงเป๊ะเลย เดี๋ยวใส่รายละเอียดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว เจ้าเกียร์ชนแล้วก็ใส่รับหลังแล้วหัวครอบ นะครับเดี๋ยวรอชม คลิปตอนเย็นแล้วกันนะคลิปตอนเย็น ก็ อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแน่เจ้าล็อกกี้195นะ เครื่องเดินเป็น195แบบนี้นะ <coughs> ก็เดี๋ยวรอชมตอนเย็นแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม